การ CPR มันเป็นหัตถการที่ generated aerosol procedure เราก็จะมีโอกาสที่จะสัมผัสละอองฝอยต่างๆ ได้เยอะขึ้นนะคะ ป้องกันแล้วก็ แนวทางการ CPR ก็จะมีเปลี่ยนไปแล้วจะบอกว่าเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะ 1 เริ่มตั้งแต่เรื่องเช็ค compression ใช่ไหมคะ ถ้าเราไปเจอในสถานการณ์ปกติ ถ้าเราไปเจอว่าคนหมดสติเราก็จะเรียกใช่ไหมคุณตื่นไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ตื่นก็ดูว่าหายใจหรือเปล่าคลำชีพจรว่าคลำได้หรือเปล่า ถ้าคลำไม่ได้ก็คือ arrest ก็ช่วยหายใจ 30 ต่อ 2 ใช่ไหมคะ ถ้ามี Ambu bag แต่ว่าในสถานการณ์ของ PUI หรือว่า confirm case เนี่ย เราจะไม่ช่วยหายใจเสมอแน่นอนนะคะ เราจะทำยังไง 1. ให้คนไข้ดมออกซิเจน cannula เปิดออกซิเจน cannula แล้วสวม surgical mask ทับ cannula ทันที
อืม
นะคะ แล้วเราก็ค่อยทำการเช็ค compression นะคะ ไม่มีการช่วยหายใจนะคะ ไม่ 30 ต่อ 2 ละ ดมออกซิเจน cannula สวม surgical mask นะคะ
อืม
แล้วก็เริ่มทำการกดหน้าอก
แล้วก็ CPR
ถ้าเป็นไปได้ใช้เครื่อง mechanical ventilator คือเครื่อง Lucas หรือเครื่อง mechanical CPR ถ้าเกิดมีนะคะ อย่าช่วยหายใจนะคะ อันที่สอง
ให้ดม cannula อ่า
เรื่องของ airway นะคะ ปกติเนี่ย เราจะใส่ tube ใส่ tube กันใช่ไหมคะ เอา bird อยู่ไหน
อืม
ventilator อยู่ไหน แต่ว่าในกรณีอย่างเงี้ยห้ามเด็ดขาดนะคะ ventilator ต้องพร้อมใช้งานเสมอก่อนถึงใส่ tube ก็คือต่อใส่เสร็จปุ๊บต่อ circuit ทันทีนะคะ ย้ำมากเตรียมเครื่อง ventilator ให้พร้อมใช้งานไว้เสมอ ก่อนที่จะใส่ endotracheal tube ไม่แนะนำใส่ supraglottic airway device อย่างอื่นนะคะ เพราะว่าเวลาเรา ventilate มันมีโอกาสที่จะแบบฟุ้งกระจายออกมามากขึ้นนะคะ
อาจารย์เราใส่เมาส์แกะไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่
ไม่ใส่ โอเคครับ
ใช่
เราก็ต้องใส่มาแต่แค่ cannula
ใส่ tube ใน ventilator ที่ closed circuit พร้อมเท่านั้นเน้นย้ำนะคะ ถ้า ventilator มีปัญหาหรือยังไม่พร้อมใช้ สามารถต่อ bib กับ self inflating bag ได้ แต่ว่าต้องต่อกับ HEPA filter ก่อนเสมอ ไม่ว่าจะต่อกับ ventilator หรือว่า Ambu bag
ต้องต่อฟิลเตอร์
ก็ต้องต่อ HEPA filter
พอฟิลเตอร์
นะคะ มันจะกระตุ้น gag บางทีเขาจะแบบกระตุ้น gag แล้วเขาจะไอไอไอใช่ แต่ว่าถ้ากรณีที่ทำ RSI อะค่ะ ถ้าทำ RSI แล้วเขาจะแบบไม่ได้มี gag reflex ก็อาจจะใส่ได้ถ้าเขาไม่ได้แบบขย้อนหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่แนะนำ bag mask ventilation หลีกเลี่ยงการ suction ในปากด้วยซ้ำ
อืม
ขนาด suction ในปากยังให้หลีกเลี่ยงเลยอะค่ะ
ไม่ suction
เพราะว่าถ้าเรา suction อะ
มันก็กระจาย
มันก็ฟุ้ง
suction ให้น้อยที่สุด ถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ควรค่ะ
อืม
เพราะว่า อะไรนะคะ ก็น่าจะกัดอยู่
อันนี้กรณี arrest เหรอครับ
ห้ามใส่ nasal airway
ใช่ วันนี้ CPR
เห็นไหมข้อห้ามมันเยอะมากอะ
แล้วก็ปล่อยเขาซะ
คือ naso มันแหล่งเชื้อมันอยู่ตรงนั้นเนาะ
ปล่อยเขาซะ
ใช่แต่ถ้าคือคิดว่าถ้าจำเป็น
ถ้าใช่อ่ะ
ปล่อยเขาไปดี
ต้องใส่ oropharyngeal airway เพราะเขากัดน่ะ
ปล่อยเขาไปดี
ก็ควรจะ sedate แล้วก็ paralytic agent ให้เขาแบบนิ่งไปเลย เขาจะได้ไม่มี gag หรือว่าไออะค่ะ
ซีเดียก่อน
หลีกเลี่ยงทุกอย่าง suction
อ่ะ อันนี้คือห้ามนะคะ อ่ะกรณีที่ผู้ป่วยมีการใช้ออกซิเจน cannula อยู่แล้วเกิด cardiac arrest นะคะ แนะนำให้ใส่ surgical mask ปิดทับสาย cannula ทันที
ดูใครได้
นะคะ อ่ะ ต่อไป
ทีละคน
ไม่แนะนำให้มีการแบบ clamp tube คือก่อนหน้านี้จะมีแบบ บอกมาว่าแบบก่อนที่เราจะต่อกับ circuit ventilator ค่ะ ให้เรา clamp tube ก่อน แต่ว่าห้าม clamp นะคะ เพราะว่าตอนที่ clamp tube แล้วเราไปกดหน้าอกอะ chest compression อะมันทำให้ความดันในทรวงอกสูงมากขึ้น แล้วคนไข้จะปอดแตกหรือว่า pneumothorax ได้ ห้าม clamp tube ก็คือใส่ tube เสร็จต่อใน ventilator ทันทีโดยเป็น closed circuit นะคะ แล้วก็ต่อ HEPA filter ด้วย เป็น closed circuit suction นะคะ อ่ะ ติด HEPA filter เสมอนะคะ เนี่ย เนื่องจากการทำ airway การ manage เรื่อง airway เนี่ย มีโอกาสเกิดละอองฝอย ได้เยอะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการกระทำก็คือเขาก็ไม่ได้ถึงกับห้ามอ่ะเขาหลีกเลี่ยงถ้าไม่จำเป็น ก็แสดงว่าถ้าจำเป็นก็ยังใช้ได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ suction nasopharyngeal airway หรือว่า oropharyngeal airway เด็กๆมาฟัง CPR โควิดลูก สรุปเมื่อกี้ที่พี่พูดไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดไปเจอคนหมดสติปกติเราจะช่วยหายใจ 30 ต่อ 2 ใช่ไหม ในเคส CPR โควิดจะไม่ช่วยหายใจนะคะ ก็คือเดินมาดูรูปก็คือให้ปิด surgical mask ครับ ออกซิเจน cannula แล้วก็chest compression นะคะ เดี๋ยวการแต่งตัวจะบอกอีกทีนึง ห้าม 30 ต่อ 2 นะคะ แล้วก็อย่างที่ถามกันเมื่อกี้ก็คือการทำ suction nasopharyngeal airway oropharyngeal airway ไม่ได้ห้าม แต่ว่า ทำโดยแบบให้จำเป็นที่สุดค่อยทำอะค่ะ ต่อไปการ defib นะคะ เขาแนะนำให้ใช้เป็น adhesive pad แปะ เพราะว่าการที่เราหนึ่งมันถ้าเกิดเราใช้คู่กับเครื่อง mechanical CPR นะคะ มันจะ defib ได้สะดวกกว่า 2 จะได้ไม่ต้องไป close contact เวลาที่เราใช้เครื่องตัว defibrillator 3 ตอนที่เรา CPR case arrest plastic bag จะคลุมคนไข้ทั้งตัว จะไม่สะดวกในการทำ defib ก็คือเรายืนกดอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวจะมอบหมายหน้าที่อีกทีนึงว่าใครต่อเครื่องใครคุม plastic bag นะคะ ติดอันนี้นะคะ น่าจะได้สอนวิธีการแปะอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวทบทวนวิธีการแปะให้ การให้ยา ส่วนการให้ยาก็คือตาม standard ของการ CPR ปกติไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็การทำ CPR เขาก็แนะนำให้ทำใน คือมันเป็นนั่นแหละทำให้เกิดละอองฝอยได้ เพราะฉะนั้นควรทำในห้องที่เป็นห้อง negative pressure room ของเราก็คือห้องแยกโรคข้างนอกนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเป็น PUI หรือว่าเป็น confirm case เราจะทำในห้องแยกโรคข้างนอก แต่ว่าในอนาคตถ้าไม่ได้มีความเสี่ยง PUI หัตถการพวกพ่นยา suction ใส่ tube CPR เราจะทำในห้องแยกโรคที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็น negative pressure room เหมือนกัน Code arrest care ก็ปกติ แล้วก็บันทึกรายชื่อก็คือเหมือนเดิม nurse record นะคะ ว่าเราให้ยาอะไร มีใครอยู่ในทีมนี้บ้าง เราจะได้แบบตามได้ถูกถ้าเกิดว่าตรวจพบเชื้อในภายหลังนะคะ ทีนี้ขั้นตอนในการทำ resuscitation ในสถานการณ์ต่างๆนะคะ อันแรกก็คือดูก่อนปกติเรา CPR เราใช้คนกี่คนนะคะ มี airway ใช่ไหมคะ
ห้า
มีคน defib
สอง
คนให้ยาคน record
สาม
มี leader ใช่ไหมคะ
สี่
คน CPR ถ้าไม่มีเครื่องก็ 2-3 คนขึ้นไป เราใช้คนประมาณ
ห้า
5 อย่างน้อย แต่ว่าถ้านับคนที่ต้องเปลี่ยน compression ด้วยก็จะ 6-7 คนเป็นต้นไป แต่ในกรณีที่เป็น PUI หรือว่า COVID Confirm Case เขาให้ใช้แค่ 4 คนนะคะ เราจะทำได้หรือเปล่า 4 คน
ต้องเครื่องต้องเอาเครื่องไปช่วยเท่านั้น
ถ้าใช้เครื่องอาจจะทำได้ต้องใช้เครื่อง
ต้องเอาเครื่องเท่านั้นตายพอดีจะเสีย
อืม
ถ้าไม่ใช้เครื่องก็จะไม่ได้ทำยังไง 4 คนนะคะ คนแรกที่เข้าไป detect ผู้ป่วย สมมุติว่ามีคนนอนหมดสติ เขาเป็นเคสที่เราเอาเข้าห้องแยกโรคแล้ว เอ๊ะทำไมดูนิ่งๆไป คนแรกที่จะเข้าไปประเมินผู้ป่วย ถ้าสมมติ อันนี้จะพูดถึงกรณียังไม่ใส่ tube ก่อนนะคะ กรณีที่ยังไม่ใส่ tube คนแรกที่จะเข้าไปทำอะไร ผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนแรก ควรเป็น nurse นะคะ อันนี้คือ nurse คนที่1นะคะ ใส่ชุดป้องกัน PPE ก็คือ ใส่ N95 ใส่ face shield ใส่ถุงมือ หมวกคลุมผม แล้วก็กาวกันน้ำ ยังไม่ถึงกับต้องเป็น full cover หรือว่า PPE เพราะว่าโอกาสที่จะแบบ contact เขาไม่ได้สูงมาก risk เขาไม่ได้สูงมากนะคะ ใส่แค่นี้ก็พอ N95 face shield แว่นตา กาวกันน้ำถุงมือนะคะ ไม่ถึงกับต้องเป็นเสื้อ PPE แบบ overall นะคะ คนนี้คือคนแรก nurse คนที่1เข้าไปทำอะไร เข้าไปสวม surgical mask ให้ผู้ป่วยก่อนเลยอันดับแรก ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ใส่ surgical mask แต่ว่าเหตุการณ์จริงน่าจะใส่อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเป็นเคส PUI นะคะ สวม surgical mask เปิด cannula แล้วก็สวม surgical mask ทับนะคะ ตะโกนขอความช่วยเหลือ call for help นะคะ ประเมินผู้ป่วยโดยการคลำชีพจร พร้อมๆกับดูว่าแบบ มีการหายใจหรือไม่หน้าอกขยับหรือไม่ แต่ไม่ทำแบบนี้นะคะ ภาพนี้ผิดนะคะ ไม่ต้องใกล้ชิดขนาดนี้ คือเราในฐานะบุคคลอันนี้คือแบบดูแนบชิดสนิท อันนี้น่าจะเป็นหมายถึงแบบพลเมืองดีหรือว่าประชาชนทั่วไป เราก็คลำ pulse carotid pulse หรือว่า femoral pulse แล้วก็ดูการหายใจ นะคะ อันนี้คือผิดห้ามทำแบบนี้ อ่ะ เข้าไปปุ๊บ เปิด cannula สวม surgical mask ถ้าหมดสติตามทีมทันที เครื่อง defib นะคะ ถ้าเป็นไปได้ฝากต่อไว้เลย ติด adhesive paddle ไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดเป็น VTVF จริงๆ เขาให้ defib ได้ defib รอนะคะ แต่ว่าถ้าไม่แน่ใจ ทีมแพทย์ก็น่าจะแต่งตัว อยู่ห้องข้างๆเนี้ยแหละ เรามีอินเตอร์คอมสำหรับสื่อสารกันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงว่าให้ทำการ defib หรือไม่ defib นะคะ ถ้าแน่ใจทำก่อนก็ได้ หรือว่าจะรอก็ได้ เพราะว่าเราก็แต่งตัวอยู่แถวนั้นแหละ ทีมอีก 3-4 คนที่กำลังจะเข้าไปนะคะ ประเมินผู้ป่วยทุก 2 นาทีจนกว่าทีม CPR จะมาถึงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเครื่องไม่พร้อมหรือว่าใช้เครื่อง defib ไม่ได้นะคะ ก็ continuous chest compression ไปเรื่อยๆ ไม่ต้อง 30 ต่อ 2 กดอย่างเดียวเลย แต่ว่าอย่าลืมเช็คเขาทุก 2 นาทีด้วยนะคะ ระหว่างทีมแต่งตัว เขาให้เวลาทีมแต่งตัว 4 นาทีนะ คิดว่าทันไหม
4 นาทีบอก
ใช่
โอ้เราใช้ไม่ถึง
จริงไหมพี่สอน
จริงอาจารย์ แต่ต้องมีผู้ช่วยนะ
มีผู้ช่วยแป๊บเดียว
ใช่แต่ต้องมีผู้ช่วย
เออถ้าแต่งคนเดียวเนี่ยไม่พอ
ถ้ามีผู้ช่วยก็โอเคอยู่ 4 นาทีนะคะ
เหรอ 2 นาที
แต่งตัว4 นาที
บทบาทหน้าที่อ่ะคราวนี้ในขณะที่ผู้ช่วยคนที่หนึ่งผู้ช่วยผู้ป่วยคนที่หนึ่งกำลังอยู่กับผู้ป่วยใช่ไหมคะ แล้วทีมที่เหลือทำอะไรก็คือแต่งตัวค่ะ ใส่ชุด PPE เป็นแบบ cover all นะคะ เมื่อทีมที่แต่งตัวเสร็จเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย คนที่อยู่คนแรกก็จะรายงานทันทีนะคะ ถ้าเกิดไม่รู้เคส เราไม่รู้เคสมาก่อนก็จะเล่าเคสเล่าประวัติให้ฟัง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเขา CPR ไปกี่นาทีได้ defib หรือเปล่านะคะ หลังจากส่งข้อมูลเสร็จ nurse คนที่หนึ่งคนนั้นออกมาทันที ไป decontamination ตัวเอง เพราะว่าไม่ได้แต่ง cover all ใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วทีมที่เข้าไปคือเป็น full PPE เลยก็คือ N95 face shield ใส่แว่น ถุงมือ หมวกคลุมผมชุด cover all แบบ PPE level C นะคะ ถุงเท้ารองเท้า แต่งแบบ PPE full PPE เลยนะคะ พอเข้าไปถึงแบ่งหน้าที่ยังไงก็จะมี nurse คนที่ 2 จะเป็น airway management ก็คือช่วยใส่ tube มีคน compression ถ้ามีเครื่อง mechanical CPR คือประกอบเครื่อง mechanical CPR นั่นเองนะคะ คน defib นี่น่าจะเป็นแพทย์ ก็คือเป็น leader ไปเลยจะได้แบบประหยัดคนนะคะ แล้วก็ IV แล้วก็ record ก็สรุปว่าจะมี nurse เข้าไปอีก จริง ๆ อ่ะ เข้าไปตอนนี้ไม่ต้อง nurse 3ก็ได้นะ ก็คือเป็น nurse aide 1 nurse 2 doctor 1ที่เข้าไป จะได้แบบไม่ต้อง nurse เข้าไปทั้งสามคน nurse aide 1 nurse aide น่าจะเป็นคนเนี่ยประกอบเครื่องที่ nurse aide ต้องประกอบเครื่องได้ แล้วก็ nurse อีกสองคนก็คือเปิดเส้นให้ยา แล้วก็เป็น airway ช่วยแพทย์ใส่ tube เห็นด้วยไหมคะหรือคิดว่ายังไง
แล้วก็เอาเครื่อง auto CPR เราไปใช้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องใส่
แล้วแพทย์เนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยค่ะจะเป็นด็อกเตอร์ตามตารางใส่ ET tube ที่อาจารย์ให้ไว้หรือว่าเป็นแพทย์ ER คะ
คือจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าใส่ tube อ่ะ ก็ต้องเป็นแพทย์เวรใส่ tube เป็นคนใส่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไป CPR เราไม่ได้ expose เยอะก็คือแค่ไป defib ไปแบบคลำ pulse ไปดู rhythm ไปคุมการให้ยาเป็น leader ก็ต้องเป็นแพทย์ ER เข้าไป คือถ้าหนูกับหยกอยู่เป็น staff ER เราจะเป็นเวรเป็นแบบใส่ tube ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้น้อง intern ใส่ tube เคส PUI กับ confirm case เออเข้าไปเป็นถ้าเกิดณสถานการณ์นั้นเขาเออมีแต่ intern ใช่ไหมคะ ไม่มี staff พอหยกไม่อยู่ หรือว่าเป็น staff เวรท่านอื่นที่ไม่ได้อยู่เวรใส่ tube
อืม
น้อง intern ก็เข้าไปคุม CPR รออาจารย์อแนทมาใส่ tube รอเวรใส่ tube
รอเวรใส่คิ้ว
มาใส่ tube
อ๋อแสดงว่าระหว่างนั้น
ใช่
in charge ER ต้องตามเวรใส่คิ้วมา
โทรตาม
ใช่ใช่ตารางเวรแปะไว้ให้แล้วเห็นอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าให้น้อง intern ไปเห็นอยู่ค่ะอาจารย์ในโน้ตอยู่
ใช่ ใช่อย่างน้อยต้องไปคุมอ่ะพี่
ให้น้อง intern ไป
DTX เป็นยังไงนั่นนู่นนี่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
cover ให้ก่อน น้องก็ต้องแต่งตัว full เหมือนกัน
ลีเดอร์
น้องก็ต้อง full PPE เหมือนกัน
ค่ะโอเค
แต่ไม่ต้องใส่ tube เองนะ
อืม
ตามเวรใส่ tube มาใส่
ค่ะ
ก็สรุปว่าถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นด็อกเตอร์สองแหละ
อืม
nurse สอง nurse aide หนึ่งพี่ nurse aide ต้องประกอบเครื่องได้พี่จอย
ที่เวรเปรนี่ต้องเอาไหมคะ ใช้
ถ้าเรามีเครื่อง
ถ้าเรามีเครื่องก็
<laughs> ถ้าเรามี
ไม่ต้องค่ะเพราะว่าเราใช้เครื่อง
เวรเป ไม่ต้องเนาะ เขาเข็นที่เขาเข็นไปส่งก็จะเป็นพคล
ใช่จะมีพี่พอขอรออยู่แล้วทีนี้มันก็จะแยกประเด็นอีกว่า นะทีมหมายถึงทีมที่ไปออกเหตุใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นเคส
อืม ใช่ค่ะ
walk in พอพี่ทีมพี่พอขอรอจะยังไม่โผล่มา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่แบบเราไปออกเหตุที่เราได้แต่ง PPE อยู่แล้วก็คือใช้ทีมที่ไปออกเหตุนั่นแหละจะได้ไม่ต้องเพิ่มคน expose
อืม
ค่ะก็พี่พอขอรออาจจะยังต้องอยู่ถ้าพี่พอขอรอแต่ง PPE
อืม
ค่ะก็อาจจะช่วยประกอบเครื่อง
อืม
ถ้าเป็นเวรเป
ไม่ได้
เขารอดจะสิเฮ็ดเป็น
เราถือว่าหมดสติเข้ามา
พอคอรอทำ
มาเอง walk in อย่างเงี้ย
ค่ะจะใช้พี่เปเหรอคะ
ก็จะมีเวรเปเวรที่เวรเปเราต้องรับก่อน ได้เนาะ
ใช่ พี่เวรเปรับก่อนพี่เวรเปก็เข็นเข้าไปแล้วก็
มันก็จะ
จะทำหน้าที่เหมือนคนที่หนึ่งอะค่ะก็คือแค่ detect ผู้ป่วย call for help เปิดออกซิเจนดม cannula
แต่พอเป็น
แล้วก็ compression รอเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาเพราะว่าเขาไม่มีทางจะมีเวลามาแต่ง
เป็นเวรเปรแล้วมัน
PPE เพื่อเข้าไปอยู่กับคนไข้ก่อน
แต่ถ้าพอคอรอเนี่ยทำไม่ได้นะ
อืม
อ๋อเฮ็ดบ่เป็นดอก
เข้าไปแล้วก็รีบออกมาเนาะ
ใช่
พยาบาลเป็นคน detect ได้ว่าคนไข้
แต่เขาจะรู้ได้ยังไงนี่แหละว่า
แต่ว่าพอคอรอนี้ทำไม่เป็นหรอกประกอบ
ไม่ ไม่ควรจะเป็นพยาบาลเป็นคน detect ได้หรือเปล่าว่า
ใช่พยาบาลจริง
แค่สมมุติว่าคนไข้มาปุ๊บพอพี่เวรเปรเขาเห็นแต่ว่าอันนี้สงสัย
จริง
คือเขาก็จะไม่ได้ซัก
ก็ต้องมาแจ้งพยาบาลให้เป็นพยาบาลไปซัก
จริงๆอ่ะคนที่ดี คือจริงๆตำแหน่ง N1 อ่ะหรือว่าจะให้เป็นคนที่เจอคนแรกเลย จะได้แบบ expose คนเดียวไปเลยซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น nurse triage ที่จะเจอคนแรก
อืม
ข้างหน้า
ใช่
ใช่ค่ะ
หมายถึงข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้าใช่
ที่เข้าไป
เพราะว่าใช่เพราะมัน
ก็เป็นพยาบาล PR
walk in มามันขับรถมาเนาะบางทีเดินมา
ใช่
อืม
ส่วนมากที่จะเจอคนแรกก็รปภเพราะตอนนี้เราเอารปภไปอยู่ข้างหน้าไง
แต่รปภอาจจะซักไม่ได้
ถ้าไม่ได้
ใช่ใช่
ก็ต้องเป็นเรา
ก็จะเป็น nurse triage
เป็นเราเป็นเลือดทีอาร์
เดี๋ยวลองฟังต่อดูก่อนนะคะแล้วก็ค่อยสรุปหน้าที่ซ้ำอีกรอบนึง
ตอนนี้ nurse triage เราก็มีคนเดียว บางเวร
ทีนี้การใส่ tube นะคะ ใส่ด้วย video laryngoscope ถ้ามีซึ่งของเรามีแล้วนะคะ หลีกเลี่ยงการ suction ในปากนะคะ ต่อ mechanical ventilator ทันทีก็คืออย่างที่บอกว่าก่อนจะใส่ tube เครื่อง mechanical ventilator ต้องพร้อม ถึงว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราเอา ventilator ไป standby ไว้ที่ห้องแยกโรคอะค่ะเพราะว่ามันต้องพร้อมใช้ทันที ไม่งั้นถ้าเราใส่ tube เสร็จเราต้องยืนบีบ Ambu อะมันแอ
ฟุ้งแล้ว
โค้ด
โรซอลมันกระจายมากกว่าการต่อ ventilator แบบ closed circuit แล้วก็พวกแบบ suction ต่อ suction ไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เตรียม ventilator ให้พร้อม ขนาดเช็คตำแหน่ง tube อ่ะเขายังแนะนำว่าไม่ให้ฟังเลยนะคะ ใช้ capnography confirm กราฟว่าแบบ เรายังไม่มีว่ามันแบบเป็นกราฟที่แบบ tube โอเคหรือเปล่าตำแหน่งโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่มีเราก็ฟังเอาใช่ ventilator setup เนี่ย ระหว่าง CPR เนี่ย ปกติเราจะยืนบีบ Ambu ใช่ไหมคะ6-8 วิบีบหนึ่งครั้ง แต่กรณี CPR case บีบ ventilator ใช้ ventilator นะคะ เราไม่ได้บีบ Ambu ก็คือต่อ ventilator เลย โดย setting ก็คือ FiO2 1.2 RR 10 ครั้งต่อนาที Tidal volume น้อยสุดที่เห็นหน้าอกขยับก็คือประมาณ 6-8 ml per กิโล ก็ตั้งไปเลยปี8ต่อ ventilator ไม่มีการยืนบีบ Ambu แล้วก็ CPR นะคะ ต่อ ventilator แล้วก็ใช้เครื่อง CPR
เราก็เซ็ตเครื่องได้เลย
กรณีที่ ventilator มีปัญหาอนุโลมให้ใช้ self inflating bag ได้ก็คือบีบได้นะแต่ต้องต่อ HEPA filter ค่ะ
ถอดฟิลเตอร์
แล้วก็ตามเครื่อง ventilator มาใช้ให้เร็วที่สุดนะคะ เวลาบีบก็ไม่ต้องบีบแรงมากนะคะ อย่างที่เคยบอกว่าไม่ต้องบีบแรงมาก บีบแค่ให้เห็นหน้าอกขยับเฉยๆก็พอ
NR ซะ
ก็ defib ก็รีบติด pad เป็นไปได้ก็ติดรอก่อนเข้าไปถึงเลยนะคะ เผื่อมัน defib ได้จะได้ early defibrillation ส่วนยาอัลกอริทึมอื่นๆการ CPR ก็คือตามมาตรฐานปกตินะคะ Chest compression ก็เหมือนเดิมก็คือตาม high quality CPR เลยถ้าไม่มีเครื่อง push hard push fast fully recoil avoid excessive hyperventilation แล้วก็ interrupt น้อยสุด แต่ว่าถ้ามีเครื่องก็ใช้เครื่องนะคะ จริงๆ ไปออกเหตุถ้าเขาแจ้งมาว่าหมดสติเป็น P-like เนี่ยเอาเครื่องไปด้วย
เอาเครื่องไปด้วย เงินบอ
หยิบไปเลยนะอย่าลืมนะมาหยิบนะ
ค่า CPR ขึ้นแล้วเหรอ
หื
ค่า CPR ขึ้นแล้ว
IV การให้ยาก็เป็นคนเดียวกันนะคะ
มันบ่ขึ้นดอก
คนเปิดเส้น คนให้ยาคน record นะคะ
ยังไงก็ต้องเข้าห้องนั้นอยู่แล้ว
ให้มีบุคลากรน้อยสุด
ต้องรอมา แล้วเคลื่อนย้ายไป admit ไหนไปข้างนอกบอก
เมื่อกี้ก็คือกรณีที่ยังไม่ใส่
เรียกลง
tube
ICU
มันบ่ขึ้นดอก
แต่ถ้ากรณีที่ใส่ tube แล้วก็คือผู้ช่วยเหลือคนแรกก็คือแต่งตัวเหมือนเดิมเลย ก็แค่เข้าไปประเมินให้ ID detect ว่า arrest อยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่ถ้ามันมีคนอยู่กับคนไข้อยู่แล้ว จริง ๆ ถ้าเกิดว่าดูอย่างเงี้ยที่นี่ห้องคนไข้ไม่ค่อย stable เลยจริงๆควรจะมี nurse อยู่ประจำอยู่แล้ว น่าจะเป็นคนนั้นแหละที่อยู่กับคนไข้นะคะ แต่ประเด็นคือจะสื่อสารออกมายังไงให้รู้ว่า คนไข้ arrest เพราะฉะนั้นเวลามีเคสเนี่ยควรจะมีก็จะมีคนที่ใส่ชุด PPE อยู่กับคนไข้อยู่แล้วใช่ไหมคะ จริงๆ ควรมีคนหนึ่งที่อยู่ห้อง anteroom ห้องแต่งตัวนะ ไว้สื่อสาร เผื่อขออุปกรณ์เพิ่มเติมหรือว่า call for help คนที่อยู่ anteroom นี่แหละจะเป็นคนมาบอกเราว่าคนไข้อะ arrest ใช่ไหมปกติเราจะมีคนนั่ง standby อยู่ห้อง anteroom ใช่ไหมคะ
ไม่มี
แล้วก็ควรจะมี
มีบ่
บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี
โทรศัพท์ด้วย
ควรต้องมีเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยไม่ค่อยอยากให้มีในห้องนั้นเลยอะ
ห้องที่คนที่เป็น circulate อยู่ข้างนอกอ่ะ
คราวที่แล้วเราก็ให้น้องชุดเหลือง
อืม
อยู่
คือจริงๆการสื่อสารควรเป็นข้างในอ่ะสื่อสารผ่านอินเตอร์คอมออกมาแล้วก็คนที่อยู่ห้อง anteroom อ่ะ มาสื่อสารข้างใน ER ต่อหรือว่าโทรศัพท์ก็อยู่ห้อง anteroom อ่ะไม่ใช่อยู่ในห้อง negative pressure room จริงๆพี่ที่อยู่ห้อง anteroom ควรมีโทรศัพท์ไว้โทรเข้ามาหาเรา
Anteroom
ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมก็คือแต่งตัวแล้วก็เข้าไปดูผู้ป่วยก็จะเหมือนเดิมแหละต่างกันแค่ขั้นตอนการใส่ tube เฉยๆนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างก็คือการต่ออันนี้ self inflating bag แล้วก็ต่อกับ HEPA filter ควรต่อกับ HEPA filter แล้วก็ closed circuit suction เสมอนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบ suction บ่อยๆ
ต่อ closed suction
ทีนี้ก็จะถึงเรื่องหน้าที่สรุปก็คือส่วนของ airway นะคะ ก็คือไม่มีการทำ 30 ต่อ 2 แล้วสวมออกซิเจน cannula ให้ผู้ป่วย
แต่ surgical mask
สวม surgical mask ทับ compression รอจนกว่าทีมจะไปถึงนะคะ แล้วก็การใส่ tube ถ้าเกิดว่าไม่ arrest ทำ under RSI ก็คือ rapid sequence intubation เสมอ ซึ่งห้องยาโทรมาแจ้งเมื่อวานว่า etomidate เราจะใช้ได้อีกแค่ 20 วัน เพราะว่าใกล้หมดแล้ว ใช่
โอ้
เพราะฉะนั้น
หาเคสเยอะๆบอก
ช่วงนี้ก็อาจจะต้อง
ใช่ค่ะ
ใช้แบบแค่ที่จำเป็นหน่อยอาจจะมาใช้แค่ Valium back to the basic กลับไปใช้ Valium ก่อน
Back to the basic.
ค่ะหรือว่าใช้ propofol แทน ถ้าสมมติว่า BP ไม่ drop ก็ใช้ propofol แทน เพราะว่าเราต้อง spare etomidate ไว้ใช้ด้วย
อ๋อ ไม่ใช่มันจะหมดอายุบอกที่อาจารย์บอก
มันจะหมดเลย
แล้วมันจะไม่ซื้อมาใหม่
ไม่น่าหมดอายุเพราะ ER ใช้มายังสั่งไม่ได้ค่ะ
อ๋อ มันหมดสต็อก
ยังไม่ได้
อ่ะสรุปเรื่อง airway นะคะแล้วก็ใส่ tube under RSI แต่ว่าถ้าคนไข้ arrest อยู่แล้วก็ไม่ต้อง RSI แต่ว่าขอใส่เป็น video laryngoscope นะคะ ตัว A ตัว B ก็คือเตรียม ventilator ให้พร้อมก่อนใส่ tube เสมอ ใส่เสร็จต่อ ventilator ทันทีนะคะ แล้วก็ตัว C compression ก็คือใช้เครื่อง ทีนี้ flow management อันนี้ทำมาคร่าวๆเดี๋ยวจะได้รบกวนพี่ไวๆทำให้มันสวยนิดนึง
ไม่ลงดึกไปละ
จริงๆ คนที่ทำไอ้นั่นให้หนูก็สวยนะเมื่อวานไอ้ที่
เห็นอยู่ลาน ไม่รู้ยังกลับ
เออ
แจกอะไรใช่ไม่ใช่อะไรนะ
เวรดึกที่จะรอดหรอ
เห็นเป็นสีสีมาอยู่นะ
ไม่ไปนั่งอยู่ลานตาตอนนี้
ใช่มันเป็นแบบที่หนูคิดไว้เลยมันสีมันสวยมาก
ที่อาจารย์ทำ
หนูอยากได้ไม่ไม่ไม่ที่เวทนิทัศน์ทำเดี๋ยว แต่ว่ามันเป็นแบบที่หนูชอบเลยอะ อ่ะ flow นะคะ
มาอ่านใจอาจารย์
อันแรกก็คือ nurse คนที่หนึ่ง ซึ่งคิดว่า คงเป็น nurse triage เนาะ ที่เจอคนแรก
สมมุติว่า nurse triage เจอแต่รีบส่งเสียงเข้ามาให้คนที่เขา assign โควิด ว่าเป็นมีคนไข้ ไม่มีเพราะว่านะเขาก็ต้องส่ง
มันก็ต้อง โควิดต้อง
โควิดเข้าอยู่แล้วแต่ว่าที่อ่านเจอคนไข้เนี่ยคุณเจอคนไข้คนแรก
นั่นแหละ
คือ contact คนแรก
อันนี้เรากำลัง
ไม่ contact คนแรกก็คือเวรเปรนะจริงๆนะ
เป็นเปประเมินไปได้
ไม่คน assign โควิดก็ต้องเข้าไปอยู่แล้วแค่แต่งตัวก่อนเฉย
อันนี้เรากำลังพูดถึง walk in ใช่ไหมคะ
ๆอ่ะหนึ่งอ่ะพูดถึง walk in ก่อน
ถามเขาว่ายังไง ครั้งแรกเราถึงจะได้ว่าจะต้องใส่
อ่ะก็ถามว่า
เราจะรอให้เขาไหน
หนึ่งมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า ก็คือพื้นที่เสี่ยงตอนนี้ก็คือ8จังหวัดสีแดงนั้นก็คือเอาทุกรายใช่ไหมคะ ก็คือกรุงเทพระยอง สมุทรสาครชลบุรีนนทบุรี นครปฐมปทุมธานีไม่ใช่ สมุทรปราการ จันทบุรี คือล่าสุดที่อัปเดตวันที่ 2 ยังไม่เปลี่ยนนะคะหนึ่งก็คือมาจากพื้นที่สีแดง คือ 8 จังหวัดนี้ไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการก็ตาม เป็นกรณีที่ 1 กรณีที่ 2 มีอาการร่วมกับมาจากพื้นที่สีส้ม หรือมาจากพื้นที่สีเหลืองอำเภอเดียวกับอำเภอที่มีรายงานเคส กรณีที่ 3 ก็คือมาจากสีเหลืองคนละรายงานคนละอำเภอกับรายงานเคส หรือมาจากพื้นที่สีเขียว แต่ว่า high risk close contact ก็คือสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่เป็น confirm case เสียเวลาอยู่ค่ะ น่าจะได้ result ช้าอยู่ คือเพราะว่ากว่าเรา
จะ confirm
จะได้กว่าเราจะ confirm
ถ้างั้นเรา
ง่ายว่ะ NR ไปยากแฮง
มันจะให้อะไรกัน
กูสิแต่งโตอีกแม่นบ่ละปั๊มก็บ่ขึ้นดอก
ในกรมควบคุม
เป็นใบยาเอ็กเซ
กูสิแต่งโตเสียอีก
ต้องมาเช็คอีก
คือหนูว่าคร่าวๆอ่ะถามสีแดงก่อนว่าหนึ่งมาจากพื้นที่สีแดง8จังหวัดนั้นหรือเปล่า ไอเจ็บคอน้ำมูกมีหรือเปล่า สัมผัสใกล้ชิดคนเป็น confirm case หรือเปล่า อันนี้สำหรับเคส arrest เอาแบบสั้นๆก่อน แล้วหลังจากนั้นถ้าเรามาซักได้เพิ่มอ่ะก็ค่อยย้ายเพราะว่าหลักๆมันก็น่าจะมีแค่นี้นะ
ห้ามเกิน4 นาทีแล้วแต่งตัว
ว่านะ
อ้าว
อำเภอได้ไหมหมายถึงว่าเรา
อาจจะเป็นข้อยกเว้นสำหรับเคส cardiac arrest
เออเคสอะไรเราเอาไปก่อนแล้วค่อยมาเช็คอำเภอก็ได้
ได้
ที่หนึ่งอยากเอาทั้งจังหวัด
อ่ะไม่งั้นก็หนึ่งมาจากต่างจังหวัดไว้ก่อนไหมคะ ถ้าเคส arrest มาจากต่างจังหวัดหรือเปล่าสองไอเจ็บคอน้ำมูกมีหรือเปล่า ก่อนหน้านี้สามสัมผัสใกล้ชิดคนที่เป็น confirm case หรือเปล่า ไม่งั้นก็เอาจากต่างจังหวัดไว้ก่อนหมดเลย ไว้เพราะว่าคือ over ไว้ก่อนค่อยย้ายออกก็ไม่เสียหายคิดว่าเนาะค่ะ โอเคไหมคะ
ไปยืนถามหน้าประตูเลยใช่ไหมคะ
ปกติ
ให้ไปยืนถาม
จังหวัดใด
ถ้าเป็นไปได้ควรจะยืนถามหน้าประตูค่ะ
จังหวัดใดแน่นี่
ยืนถามทุกเคสเลยแล้วก็ refer
เอาคุณหมอเนาะทุกคนของคนก่อน
ถ้า refer มาแล้วอะไรไม่ถ้า refer เป็น PY เขาจะ consult
เขาจะ consult อยู่แล้ว
จะไม่มีกรณีมา arrest ที่เรา ของเราจะมีแค่ walk in กับ EMS
ค่ะ
ที่น่ากลัวนะคือ walk in มันยาก